ที่ รถมอเตอร์ไซค์ แม่อยากได้รถพ่วงน่ะที่แม่ส่งให้พ่อดูน่ะ
ไม่อาทิตย์จะซื้อ
เขาบอกว่ามันเป็นรถหลุดจำนำนี่ตาล
โอ้ยเขารอกินมัดจำมั้ง
แม่นบ่
เออ
รถอีหยังสิมาถูกปานนั้น รวมฮอดพ่วง
แต่ราคาบนรถมันก็บ่ได้
แม่มันกี่บาท แม่กี่บาท
6,900
โอ้ยรถมอไซค์แต่งที่จะเก็บเงินซื้อ25,000 25,000แล้วก็อีกเท่าไหร่
แต่มันก็ทำให้ดูอยู่นะในเพจว่ามันส่งของคนน่ะตาม
ไม่รู้เดี๋ยวที่สนใจเว็บร้อยเดี๋ยวที่พี่ชัดคอย
ก็เว็บ110ไอนี่แหละเนี่ย
ใช่ที่จะเก็บเงินซื้อนั่นแหละ
แม่ ไม่ถ้ามันถูกขนาดนี้นี่ก็อยากได้
แต่ที่มีร้านอยู่
จะ
นะเว้ย
เนี่ยที่ถามมาเขาแล้วเอาที่ทางไปหาเขาแล้วว่ามีไหมคันสีดำอาที่ก็เลยบอกว่าถามไปเฉยๆ
เจ้าไปตกปลา
10 ปีถึงจะซื้อ <laughs> ถามไว้เฉยครับ10 ปีก่อนถึงจะซื้อ เพราะว่าตอนนี้10 ปีเนาะอีก10 ปีก็20หาเงินได้แล้วแหละ20
อะไรที่เก็บเงินตั้งแต่เด็กๆ
เก็บให้มันได้ก่อนเถอะกินเก่ง
เด็ก เด็ก
กูว่ากูปวดแขนเพราะว่ากูจับโทรศัพท์นี่แหละวะ จับแต่ฝั่งซ้ายเนาะ ยังไม่ได้เงินเรียวสักทีเลยนี่จะเป็นแขนจะเป็น อัมพาตอัมพฤกษ์แล้วเนี่ย
หา
จับแต่โทรศัพท์อยู่นี่
ฟาร์มไก่เจ้า
ถ้าไม่จับ
แม่ ถ้าเก็บไม่ได้เงิน หมื่นหนึ่งพอเลี้ยงไก่ KFC สักบุฟเฟ่
แม่จะพาไปเลี้ยงหมดแหละลูกขอให้แม่มีเงินเถอะ
อ๋อ
ฟาร์มไก่เหรอ
ที่บอกว่า
จริงเหรอ
ถ้าเกิดแม่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
แล้วตอนนั้นน่ะทำไมไม่มีตอนเรามาตอนนั้น
แม่ ถ้าเกิดแม่บอกว่าถ้าเกิดแม่ถูกสมมติแม่ถูกรางวัลที่หนึ่งแล้วแม่สร้างบ้านเสร็จใช่ไหม
ใช่
ถ้าเกิดเหลือเงินแม่บอกว่าอาจจะอยากได้อะไรแม่ก็จะซื้อให้
ใช่
ให้ฉันนะ
เดือนละ
โอ้
1,000อยากได้อะไรตามใจเดือนละ 1,000
ฉันนี่กับอาจีนี่
นี่
ใช่
คือระบอก
โอเคแม่เก็บไว้
ที่มีประโยชน์นะ มีประโยชน์
หา
โอเค
ปิดแอร์ซะ ลมธรรมชาติ
โอ้ ยร้อน
ปิดเอง
รู้ดีรู้ดีแต่น้อยๆนี่
ตาล ไม่ได้บีบแต่
เลยไก่
โอ้โหดูสิคะเพื่อนๆธรรมชาติดีไหมคะ
โอ้หมาเนี่ยน้องกู
เอา เดี๋ยวน้ำเจ้าของมันตัวนั้น
เด็กนะ
บ่แม่นเพิ่นเอามาโผดติเนาะ หมาเพิ่นเอาหมามาโผดวัดบัดตาที่นี่หมาก็เลยแล่นนำเจ้าของนี่เห็นบ่ บ้านป่าไม้หมู่
บ๊ายบาย
9นี่วัดอยู่นี่เห็นบ่แม่นอีหลีเพิ่นเอามาโผด
ได้
ตำบลหนองกรุงศรีป้าบ้านเขาก็ดีเดี๋ยวมันติดป่าไม้ติดไอ้ ติดภูเขาเลยเนาะ
เนาะดีเนาะ
อยู่ลึกโอ้จากถนนใหญ่
ก็อยู่เลิกไงอยู่แบบอยู่ส่ำใดก็อยู่ส่ำนั้นอาทิตย์หนึ่ง
หอม
นั่นเด็กเขาเจ้าก็มีร้านค้าเดะล่ะ
มันจะหอมฉุย
เอาขึ้นทำไมลูก
ปิดไง
ก็มีทางลาดยางปานนั้นล่ะ
เห็นนัตตี้อยาก
หนองกรุงศรี
อยากกินไก่บ่
โนนสะอาด
เอาตามพานไปซื้อไก่แม่
ไม่ต้องก็ได้ไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวมันผัด
น้องกรุงศรีก็น้องกรุงศรีนี่บ่แม่นบ่ โอ้ย500เด้อตัวหนึ่ง
ไก่ชนเลยดิตายแล้ว
น้องกรุงศรี อ้าวบ้านโนนทองก็หนองกรุงศรีเหรอตาลองไปเบิ่งดูมันไปลัดตันใดบ่อยากรู้
แม่ เก็บ
ถ้าถนนบ่ดีเราค่อยโง่มา
มันก็สิอ้อมไปพุ่นเขา
มาทำอินแปลงแหมบ่อันนั้นอยู่นั่นเดะล่ะ ไม่อ้อมเดะ
มันต้องเข้าเส้นนั้นเนาะแม่นบ่
มันสิมานี่แหมว่างหันแหม บ่เห็นติ
ซาราสกิงลี
เห็นอยู่นะ
พ่อพาไปกำแพงเพชรดูที่จะไป
กำแพงเพชรไปอะไร
ไปที่ให้แม่ อยากไป
คืออะไร
ก็น้ำตก
อ๋อตกทำลาน ก็พูดหน่อยสิว่าชื่ออะไรน่ะ
ที่ไม่รู้นะ
แม่อยากไปอะไรนะตาลเมืองโบราณอ่ะเนาะ เมืองอะไรนะ เมืองอะไรเจ้าเจ้านะ
แม่
นี่ไง ที่ว่ามันไปอยู่ตรงนั้นที่ว่าเราไปจอดตรงนู้นไงเนาะ
มันต้องเข้าเส้นนั้นเส้นนี้เขาทำ
อ๋อ
พิซซ่า
ใช่รู้แล้วแต่หมายถึงว่ามันลัดเลาะไปทางนั้นมันก็ลัดมันก็โงโค้งไปหากัน
เกินไปเหรอ
อันนี้มันก็สามารถที่จะไป นี่ไง
แม่จากคนที่พูดว่าเกินไปหัวหน้าได้ไหม
ใช่ไหม จำได้อยู่
เจอนั่นเนาะ ไปซื้อบ้าน
นี่เหรอมีถ้ำเหรอ เฮ้ยโรงเรียนอันนี้นี่ว่าที่ออกข่าวอ่ะ เนาะ
เข้าอีหยัง
กระเป๋าอะไร
ที่บอกว่าโรงเรียนบ้านป่าไม้ ไอ้มีทหารไอ้ลงมาน่ะ มาช่วยสอนนักเรียนน่ะนี่แหละโรงเรียนบ้านป่าไม้นี่แหละ
โรงเรียนชายแดน
อืมเอาตาลก็ดีแถะวัดไหนวัดถ้ำอินแปลงทีนี้ไปทางไหนเนี่ย
ทำ แรง
แล้วทางนี้ไปไหนทีนี้เอ้าตามันก็มีหลายเส้นทางแท้
ไปบ้านนะเราไปบ้านนะเราดิ
มันเอาบ้านหน้าเราก็มีเส้นทางนี้อีกโอ้ก็ดีแท้
มันคือเป็นอะไร
ตาลนี่มันต้องข้ามไปวัดภูตะเภาทองได้แน่ๆเลย
ไปได้มีคนเคยหลง GPS พาไปอยู่
บ่
เออ
โนนสวรรค์เห็นบ่
บ้านโนนสวรรค์นี่เขาไปที่นี่
สวรรค์ใดรู้จัก เอ้า เดี๋ยวเดะคือว่ามันบ่ทันมีถนนลัดเอ้าตอนเราไปอะ
มันมีอยู่ไปทางนั้นมันมี
เป็นทางแบบขรุขระจั่งซี้บ่
เออเจ้าของจับ GPS มึงอยู่บ้านมึงมันจะให้ลัดข้ามเขานี่ไปเลยเด้มันบ่ให้ไปทางหนองวัวซอเด้ คนมันไปนำ
อั่น
GPS
เอ้าก็ตอนนั้นเราไปจับอยู่พู้นเนาะเราไปจับอยู่อุดรพู้นเนาะ บ่แม่นตอนนั้นก็จับอยู่บ้านนั่นล่ะมันให้ไปพู้นเด้อ
มันนี่ข้ามไปทางนี่ล่ะ
นี่มันไปทางเขาสวนกวางนี่
ยายมันมีอะไรข้อทาง
นี่ไงวัดเห็นวัดแล้ว
มันมีอะไรข้อทาง
โอ๊ยเรามาทางบ่หั้นบ้านนาเลาก็ได้เส้นนั้นล่ะที่เราเห็น โอ๊ยดีแท้ว่ะเนาะ
โอ้ยพ่อพมองมาเลยเขาจะทางอีก
ไงวัดถ้ำดินแดง พ่อนี่ไงวัดถ้ำ
ไม่ ดีเนาะ แปลว่าเป็นทางวัดโดยตรงเลย
นั่นแหละ แล้วก็กลับเถอะ
ไม่ยังไม่ถึงเลยมันอาจจะมีทางออกไปก็ได้ไม่งั้นเขาจะทำถนนดีบ่
บิซ่าฮาริส
โอ๊ยถ้ากูรู้จั่งซี้แต่แรกเนาะ มาแล้ว พู้นน่ะพู้นน่ะ
ลานหิน
ลานหินเห็นไหมน่ะ อือหือ
ทางเขาเจ้าไปหาหน่อไม้
เราเอาได้นะเนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในเขตอันนั้น เนาะเขาเลยอยากพาอาเขามาหาหน่อไม้
มันตกที่
น้ำตก
นางลิน มีฮอดน้ำตกนางลินอีก โอ้คือมีหลายน้ำตกแท้
ทานนานต่อไปก็จะมี
เรามาเบิ่งบ่เรา นั่นเด้ทางลงน้ำตก เดี๋ยวเวลานั้นเราค่อยมาเราต้องหาความแปลกใหม่
มันค่ำแล้ว
อืม
ครอบครัว
นี่ทางลงน้ำตก มาแล้วอ่ะ
ลิส
ไปๆกลับ ทางลงก็เป็นตา โตนลงดีแท้ นั่นมันต้องเป็นทางที่แบบ
มันจะไปสอดท้องคุณละ
แม่น
พี่เพราะมันเป็นทางดำ
แม่น เพราะทางพู้นมันก็มีคือกัน ไป โอ้โห8 นาทีแล้วเพื่อนๆยังไม่ถึงเลยค่ะ ไม่ถึงวัดเลย แม่งเอ้ยกลัวมันกูถ่ายแล้ว คือจั่งทุ่งดอกกระเจียวว่าจ้าเพื่อนๆเบิ่ง แต่เบิ่งด้านหลังป๊าด
อยากไปทาง
ตอนนี้เราขึ้นมาบนภูเขาแล้วนะคะเพื่อนๆ
อยากไปทางถ้ำ
โอ้ยนั่นน่ะเบิ่งน้ำเป็นคือจั่งน้ำตกเลยเบิ่งแหน่ ตี้ดูดิตี้ดูเหมือนน้ำตกเลยนั่นน่ะไหลเป็นทางน่ะเห็นไหมน่ะ นั่นน่ะโอ้ โอ้สวย มองดูดิ ป๊าดป๊าดป๊าดกูมักแต่สู่ธรรมชาติ ชอบมากเลยธรรมชาติใช่ภูเขาเราขึ้นมาบนภูเขา
ภูเขา ภูมา
ว้ายไม่ใช่เราจะไปข้ามจังหวัดหนองบัวลำพูแล้วบ่เนี่ย พ่อก็มีอันนั้นไม่ใช่เหรอ GPS ก็เปิดไปสิ
โน้ยแต่สิมีคลื่นสูงบ้าน
เหรอ จริงเหรอ อันนี้คือเจ้าหน้าที่เข้ามานั่นนี่ เอ้าอันนี้อะไรเนี่ย วัดเหรอ วัดหรือว่าเจ้าหน้าที่
วัดเขาเขียนวัดแล้ว
อืม หนูดูเสียงดูเสียงธรรมชาติ วิกวิววิกวิ
มาเล่า
ว
มาภูเขาแม่